ป้อนข้าวกัน <laughs> ครับวันนี้เราสองคนจะไปไหนครับ
ไป อ่า
ร้อยเอ็ด
ละเอียด
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน นี่เรามีกระเป๋าสัมภาระกระเป๋าเยอะแยะนี่มันมีอะไรบ้าง
มีกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าแล้วก็กระเป๋าแล้วก็ขนม
โอเค เราตรงไหนถามพี่เขาให้เราตรงไหน เราตรงไหน ฮะ
สี่
สี่ใช่ไหมโอเคไป
ข้างในครับ
ฮะ
ตรงข้างในครับสิ
โอ้มันดีอย่างนี้เองเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่อยู่บนหลังรถนี่ขึ้นถึงรถแล้วมีรถนี่บ้าง
ชื่อโรงเรียน
มีเทศ
ฮะ
มีเทศ
กรุงเทพ ไกลวะ
ไม่ไก่
อยู่ใกล้บ้านไหม
ไม่ไก่
เดินไปถึงไหม
ไม่ถึงขี่มอเตอร์ไซค์
ไอ้ ต้นนี้ที่สามนี่
แม่นป่ะ
เอ้ย ใกล้วะอะไรนี่
<laughs> หนูจะไปใกล้มานะ มันชอบชน ไอ้3 ล้าน 3 ล้านเจออี400,000ข้างในอ่ะ มา
ป้าขี่
มาลงมา
เร็ว ไป
หมดแล้วเหรอครู
หมดแล้ว
เอ๊ะ
ไป ยาง นู่น ไปดึงสายยาง ดึงเลยเดิน เล่นอยู่คนเดียว ทั้งวันอ่ะตั้งแต่เช้าอ่ะจนบ่าย 3แล้วเนี่ย ใช่ป่ะ ทำให้ทำขนมอะไร
ไข่เจียว
ไข่เจียว โอเคโอเคโอเค เออ